วันปีใหม่สงกรานต์ทำมาหมื่นผืนพ่อแจกให้คนทั้งแผ่นดินพ่อครับ
ขับรถระวังอุบัติเหตุ
ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณข้างหลังเป็นกฎจราจรพ่อ แล้วข้างในเนี่ยจะใส่เป็นถุงเงินใส่เงินได้ด้วย นี่เด็กพ่อครับ อันนี้เด็กวัดพ่อครับนำพ่อตั้งแต่เป็นสารวัตร ตอนนี้เป็นรองผู้การแล้วพ่อต่อไปก็
เดี๋ยวให้ใส่ย่ามนะ
ลืมตาให้ลูกหลานหน่อย
ก็วันนี้อย่างที่พวกเราทราบนะครับอาการของหลวงคูณที่เป็นหลักชัยของพวกเราเนี่ยดีขึ้นเยอะ ครับจากเดิมที่ถ้าเราติดตามข่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ย หลวงพ่อเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้ด้วยกัน สำลักอาหารนะครับแล้วก็มีอาการปอดอักเสบ และระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลก็จะมีอาการแทรกซ้อนบ้างโดยเฉพาะเรื่องของ การติดเชื้อทางระบบทางเดินปัสสาวะ